เอาเรื่องเกี่ยวกับเที่ยวเลยพี่
เออเที่ยวเรื่องเที่ยว
ไปเที่ยวกับเพื่อน
เออ
ไปบ้านเพื่อน
เที่ยวนี่คือเที่ยวอะไร
เหมือน ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้านเพื่อนตอนนั้นปราจีนบุรี
ครับ เออ
แล้วแถวบ้านเพื่อนก็จะมีน้ำตกเนี่ยเราก็ไปเที่ยวกัน
ครับ เออ
ช่วงพอผู้ชายอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะมีช่วงเผลอเลอมีโอกาสได้แกล้งกันได้
ครับ สนุกสนาน
เพื่อนผมไปอาบน้ำมันก็เหมือนเตรียมกางเกงในเตรียมจะใส่หลังจากกลับจากอาบน้ำมันก็วางไว้
ครับ
เหมือนอาบน้ำกลับมามันจะใส่ตัวเนี้ยมันก็วางไว้ผมก็มองแล้วเอ๊ะพอมันไปปุ๊บได้โอกาสผมไปคว้าพริกเลยพริกสดๆเอามาทาเป้ามัน
เฮ้ยอ๋อ
เป้า
โอ้พี่
ทา เสร็จพอเสียงประตูห้องน้ำเปิดผมก็รีบวาง มันก็เดินกลับมาแบบผิวปากด้วย อาบน้ำเย็นสบายใจ
ไข่เจียวไม่
กางเกงในมาใส่ฟึบ มันใส่ฟึบใส่กางเกงใส่เสื้อแล้วมันก็นั่ง
ไข่เจียวน้ำพริกนรก
สักพักอุ้ยแสบว่ะแสบแสบสักพักมันเกินแสบกลายเป็นจุก
ใช่ใช่
กลายเป็นจุก ภาพที่เห็นคือมันอะ แบบถลกดูเห็นแล้วว่าเป็นพริก
ครับ
เหมือนหลังบ้านเป็นคลองอะ <laughs> วิ่งกระโดดลงคลองเลยตู้ เพื่อให้แบบพริกละลายน้ำ
แสบ ใช่มันร้อนไง
จุกใช่
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True dtac กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก